ทีนี้พาไปดูอาชีพของชาวบ้านในฤดูกาลนี้หน่อยคุณผู้ชมเขาออกไปจับแมงทับหัวทับทิมอยากรู้ไหมว่าเขาจับกันยังไงไปดูค่ะ มาเลยมาเลยนี่จ้าชาวบ้านป่าข่อยเหนือในตัวเมืองเชียงใหม่ขี่รถเครื่องออกไปมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างไปเลย
นี่ ดื้อ
ไปจ้ะ
พร้อมอุปกรณ์เป็นแบบท่อนอลูมิเนียมอะค่ะแบบนี้ค่ะก็
เฮ้ย
อ๋อ
จะมีหลากหลายขนาดนะเอามาต่อกันให้มีความยาวประมาณ10
ค่ะ
เมตรนี่
เออ
เออ
เขาทำอะไรมาพร้อมกับถุงพลาสติกใบใหญ่ตระเวนขี่ไปตามหมู่บ้านป่าข่อยเหนือแล้วก็หมู่บ้านน้องเขียวไปเลย
อะไร เออ
ตามสองข้างทางจะมีต้นปอป่า
ฮะ
ต้นปอป่าเนี่ยจะมีเยอะมากแล้วเจ้าแมงทับหัวทับทิมเนี่ยมันจะมากินยอดใบอ่อนของต้นปอเป็นอาหารอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยจะออกมาให้เห็นกันในฤดูกาลนี้นี่แหละคุณผู้ชมเราจะเห็นเจ้าไอตัวแมงทับหัวทับทิมเนี่ยในช่วงฤดูกาลนี้
ครับ เฮ้ย
ชาวบ้านก็เลยจะต้องออกมาจับแมงตัวเนี้ยที่กำลังเกาะกินใบปออยู่เนี่ยโดยวิธีการแบบที่เราเห็นกันคือใช้ท่ออลูมิเนียม
เฮ้ย
ต่อกันยาวสูงจนเป็น10 เมตรอย่างที่บอกแล้วก็มีถุงพลาสติกปลายใช่ไหมสวมไว้ที่บริเวณปลายไม้เพื่อให้แมงทับอ่ะมันกินใบแล้วพอมันกินอ่ะเขย่าเขย่าให้มันหล่นลงถุงพลาสติกไง
เฮ้ยมันสูง เออ โอ้นี่จับได้แล้ว
เห็นไหมมันหัวทับทิมคือหัวมันสีแดง
เออแปลก
สีสวยเนาะ
เป็นแมงทับที่หัวสีแดง
ค่ะ
เออ
แมงทับหัวทับทิมตัวขนาดนี้นะปีกสีเหลืองอ่อนสลับดำเนี่ยนะเอาไปขายได้ราคาตัวละ5
เออ
บาท
อื้อฮือ
เฮ้ย ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
คิดเป็นตัวนะราคา
ค่ะ
เออ
ดีนะคุณรู้ไหมว่าเขาจะไปขายทำอะไรเขาไปขายให้กับนักสะสม
ทำอะไรครับ เฮ้ย
รวมถึงบางคนเอาไปสตาร์ฟขายในต่างประเทศ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เลยอะ
โอ้โฮ
แล้วปีกของมันอะปีกของแมงทับอะไปเป็นเครื่องประดับไงคุณ
อ๋อเหรอ
เพราะแมงทับมันมีสีสวย
จริง
นึกออกไหมคะแล้วแมงทับก็ยังมีอีกหลายชนิดนะคุณผู้ชมซึ่งแมงทับเนี่ยเขาจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปมันก็เป็นอาชีพในท้องถิ่นเหมือนกันคุณผู้ชมเคยเห็นเครื่องประดับที่ทำจากปีกแมงทับไหม
เออ อืม
เออเคยๆ
จะเป็นสีเขียวเหลือบๆอ่ะ
ใช่
แต่อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นว่าแมงทับอันนี้เป็นแมงทับหัวทับทิม
เออเพิ่งเคย นะ
ค่ะ
สีเปลือกผิวปีกของเขาก็จะแตกต่างกันออกไป
อือฮึ
อืม
อย่างที่บอกว่ามันก็มีหลายชนิดแล้วแต่ความชอบแล้วก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันด้วย
ค่ะ
เนาะ
อืมนะ